ก็หลังจากที่เราได้ตั้งเป้าหมายทำรายชื่อ แล้วก็นำรายชื่อมาวิเคราะห์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนัดหมาย แล้วก็พร้อมนำนำเสนอในสัปดาห์ในพรุ่งนี้นะคะ หลักการของการนัดหมายนะคะ การนัดหมายเพื่อที่จะได้พบเนี่ยมันจะต้องระบุวันเวลาสถานที่นัดพบนะคะ แล้วก็การนัดหมายไม่ใช่การเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาเขาให้เขาฟังเหมือนกับเขารู้หมดแล้วนะคะ เราจะต้องให้เขาเนี่ยมีความตื่นเต้น สงสัย สนใจอยากรู้ แล้วก็ตามมาดูค่ะ ที่สำคัญนะคะ หลักของการนัดหมายเนี่ย จะ อย่าลืมว่ามันจะมีกฎค่าเฉลี่ยนะคะ ที่จะประกอบไปด้วยปริมาณแล้วก็คุณภาพนะคะ ก็คือก็ต้องนึกไว้ว่าการชวนคนนะคะ เป็นเรื่องของทักษะนะคะ ชวนมากก็เก่งมากนะคะ เมื่อเราได้มีการนัดหมายเนี่ย เราชวนเขาทำธุรกิจนะคะ เราก็ต้องชวนเขาใช้ผลิตภัณฑ์ด้วย เขาเรียกว่าเปิดธุรกิจปิดผลิตภัณฑ์ หรือว่าเปิดผลิตภัณฑ์ก็ต้องเปิดธุรกิจด้วยนะคะ การชวนใช้เนี่ยใช้อะไรบ้าง อาจจะเป็นการใช้สินค้าหรือว่าเป็นการโชว์ให้คนอื่นได้เห็นนะคะ เวลาเรานะคะ ก็ให้เขาได้ทักได้ถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าเป็นสถานที่อื่นๆนะคะ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการชวนตรวจ Smart Pulse หรือว่าการ เช็คผิวตรวจผิวนะคะ ชวนมาลองใช้ชวนมาลองชิมนะคะ ตัวอย่างรูปแบบของการนัดหมายค่ะ ก็คือหนึ่งชวนด้วยธุรกิจนะคะ หรือว่าจะชวนด้วยผลิตภัณฑ์ก็ได้ค่ะ หรือว่าชวนด้วยความฝันความต้องการนะคะ แล้วก็หรือว่าอ้างอิงคนที่สามพอจะรู้จักใครไหมคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการชวนเพื่อที่จะนัดหมายได้นะคะ หรือว่าอาเราขอคำปรึกษาหน่อยสิอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต่อไปเรามีตัวอย่างด้วยค่ะ ตัวอย่างของการนัดหมายทางโทรศัพท์นะคะ ให้เราเช็ควันว่างของเขานะคะ เราก็ถามว่า ทำงานเกี่ยวกับอะไร ให้เราเช็คนะคะ หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอยู่เหรออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้าเขาตอบเรามานะคะ เราก็บอกไปเลยว่าในสิ่งของเราอันนี้นะคะ ก็คือ UnileverLife อะค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่คอยช่วยที่ต้องการใน ต้องการทำธุรกิจหรือว่าหารายได้นะคะ โดยเพียงแค่ช็อปแล้วก็แชร์ผ่านเว็บแอป โดย support ระบบธุรกิจออนไลน์ แล้วก็การ training ผ่านระบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอย่าลืมนะคะว่าเราอย่าไปเล่ารายละเอียดให้เขาฟังหมดนะคะ เวลาที่เรานัดคุยนัดเจอเนี่ยค่ะ พอเราได้คุยได้เจอ พอเราได้นัดคุยนะคะ ว่าอ่าเมื่อไหร่แล้วก็นัดวันเวลาแล้วก็สถานที่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมีเคสตัวอย่างมาให้นะคะ ถ้าเรามีการชวนมีการนัดเขาเขาเขารู้เขาถามเราว่าเป็นอาวิยองเหรอเราก็บอกเลยว่าค่ะ ดีเลยถ้ารู้จักแล้วเนี่ยอ่าอ่าเปิดโค้ดหรือว่าเราเคยทำแล้วหรือหรือเปล่าก็ก็ถามเขาไปนะคะ หรือว่าถ้าเขาบอกว่ามันเป็นงานขายเหรอก็ให้เราถามเขาว่าเราชอบงานขายหรือเปล่า ไม่ว่าเขาจะตอบเรามาว่าชอบหรือว่าไม่ชอบนะคะ ก็ให้เราคุยเรื่องแพลตฟอร์มค่ะว่าแพลตฟอร์มเนี้ยมันเหมาะสมยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าเขาถามว่าเป็นธุรกิจ เอ็ม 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 ค่ะ เอ็ม แอล เอ็ม ขายตรงใช่ไหมนะคะ ก็ให้เราถามเขาไปว่าเคยทำ เอ็ม แอล เอ็ม หรือเปล่า หรือว่าทำอยู่ ไม่ว่าคำตอบจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เราก็บอกเขาไปค่ะว่าดีเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้จริงๆก็คือแพลตฟอร์มที่ว่าเราเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการง่ายมากๆ แค่ shop and share แล้วก็สามารถที่จะเป็นรายได้ เป็นธุรกิจได้ด้วยค่ะ อ่า เราก็ตอบเขาไปนะคะ ทีนี้ถ้าเขาสะดวกที่จะรับนัดเรานะคะ เราก็นัดวันเวลาสถานที่ แล้วก็โทรหานัดพบกัน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ อ่า ทีนี้ถ้าเขาไม่สะดวกนะคะ ถ้าเขาไม่สะดวกเนี่ย เราก็ ถ้าเขาเลื่อนนัดเรามาถูกถูกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นสะดวกวันไหนครับ สะดวกวันไหนคะ แล้วก็ระบุวันเวลาเข้าไปใหม่ค่ะ หรือว่าเขาถามเรามากขึ้นนะคะ เป็นคำถามมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการวางสายก่อน หรือว่าเราติดสายอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะไม่ไม่เล่ารายละเอียดอะไรให้เขาฟังเยอะนะคะ ก็คือให้เขาตื่นเต้น ให้เขาน่าสนใจว่าธุรกิจนี้ดีอย่างไรนะคะ หรือว่าโทรมาเนี่ยอยากรู้หรือว่าสนใจหรือเปล่า จริงๆแล้วคือเล่าเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์เนี่ย คือให้คุยกันต่อหน้ากันดีกว่านะ เดี๋ยวเรานัดพบคุยกันดีดีกว่าค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็บอกเขาไปได้เลยนะคะ เราจะไม่เล่าให้เขาฟังเยอะนะคะ ทีนี้เป็นในเรื่องของการไวจอยเนี่ย การคุยกันนะคะ หรือว่าการเคลียร์ตอบข้อโต้แย้งนะคะ ให้เขารู้สึกว่าเขาอะค่ะเป็นคนสำคัญ เช่นเนี่ยนึกถึงเป็นคนแรกเลยนะ เรื่องเนี้ยก็เลยแบบนึกถึงเธอเนี่ย ขึ้นมาทันทีเลยว่ามันเหมาะกับเธอมากๆเลย แล้วเราก็บอกถึงผลลัพธ์นะคะ อ้างถึงบุคคลที่สำเร็จค่ะ ว่า อ่ารู้จักคนนี้ไหมแล้วก็เป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกับเขานะคะ บอกว่าอยากนัดเจอเล่าให้ฟัง อ่าแค่คงใช้เวลาไม่นานแล้วก็ถ้าฟังแล้วเนี่ยจะทำหรือไม่ทำนะคะก็ไม่เป็นไรแล้วก็ให้บรรยากาศมันตื่นเต้นอยากฟังให้รู้สึกแบบไม่ต้องไปกดดันเขานะคะ ฟังจบแล้วก็สัญญาว่าเออถ้าสมมุติว่าเธอไม่สนใจอย่างเงี้ยไม่สมัครเนี่ยเราก็ไม่ได้บังคับอะไรนะคะ เมื่ออ่าการเราต้านคำถามเขาไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราถูกเขาถามเรื่องเครือข่าย อ่าต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยต้องเคลียร์ข้อโต้แย้งข้อสงสัยเขาได้นะคะ อ่าถ้าเราถูกถามมากๆไม่ว่าไม่ไม่มั่นใจอย่าลืมว่าให้เราวางหูไปก่อนนะคะแล้วเราก็ข้อมูลอะไรที่ไม่ไม่ไม่แน่ชัดหรือเราเองไม่ค่อยมั่นใจนะคะเราก็ปรึกษา Business Coach ก่อนนะคะปรึกษา Upline ก่อนอาจจะเป็นพวกเดียวกันแบบอยากเข้าใจถามว่าเออเขาเคยเจออะไรมานะคะหรือว่ามันคือธุรกิจอะไรให้เราบอก concept ได้ว่าเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการนะคะที่สำคัญไวจอยให้น่าสนใจว่าเขาเข้ามาค่ะแล้วเขาได้อะไร ดึงให้เข้ามาฟังนะคะตอนแรกก็อาจจะเกรงใจก็ลองเปิดโอกาสให้เขาฟังดูนะคะว่าทำไมจึงต้องตัดสินใจ ทำนะคะแต่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยพบว่าบริษัทสินค้าแผนเนี่ยของคนที่น่าที่ ที่สำเร็จนะคะมันน่าสนใจยังไงนะคะทำให้เขาสนใจแล้วก็บอกว่ามันสามารถที่จะเป็นรายได้แล้วก็พูดถึงอนาคตที่สวยงาม บอกเขาด้วยค่ะว่าจะพาไปเจอกับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าเล่าเรื่องราวคนที่ประสบความสำเร็จให้เขาฟังค่ะ เราจะต้องมีวิธีจบการนัดที่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ เน้นความสำคัญของก่อนที่เราจะวางสายนะคะว่าชัวร์นะเราจะได้ไม่นัดใครซ้ำซ้อน เราจะได้เคลียร์ คนอื่นงานอื่นให้เสร็จโอเคนะเหมือนกับเรามั่นใจว่าเขาจะต้อง confirm เราแน่ๆนะคะแล้วก็กรณีที่บอกว่ามีใครไปไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ให้เราบอกเขาว่ามีเพื่อนไปอีกคนนึงนะคะ หรือว่านัดล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันค่ะ อาอาจจะเป็นเย็นก่อนวันนัดนะคะโทรไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ confirm ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ อ่าแล้วก็พอวันนัดเนี่ยก็ต้อง confirm ก่อนนะคะ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ confirm ว่าเราจะไปนะคะ ที่สำคัญในกรณีที่เราเนี่ยถูกเลื่อนนัดนะคะ เขาเรียกว่าญาติห้าฝ่ายนะคะมีอะไรบ้างก็จะเป็นลูกยายอ้างหลานยายเลื่อนเพื่อนยายผลัดลุงพอดีป้าบังเอิญนะคะ ถ้าเราถูกเลื่อนนัดไปเรื่อยๆนะคะให้เราเป็นคนกำหนดวันมัดวันนัดใหม่ต่อไปทันทีนะคะแล้วก็บอกว่าวันหลังว่างๆเดี๋ยวเราจะโทรไปหาใหม่นะคะเพื่อนจะได้รู้สึกว่ามันแบบ ไม่สำคัญนะคะ ใช้หลักการให้มีความสำคัญแล้วก็ระบุวันนัดใหม่ค่ะถ้าเราถูกเลื่อนหลายๆครั้ง ห้าถึงแปด ครั้งนะคะก็ให้เราถามเขาไปตรงๆเลยค่ะว่าจริงๆแล้วว่าไม่อยากฟังหรือว่าไม่กล้าปฏิเสธหรือเปล่านะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไว้คุยกันก่อนครั้งหนึ่งไหมถ้าไม่ชอบจริงๆวันหลังเนี่ยเราก็จะไม่โทรชวนอีกเราก็เกรงใจเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าบอกว่าเดี๋ยวโทรไปเองนะน่าจะเป็นช่วงไหนจะได้ ล็อกเวลาไว้ได้เลยแต่ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวโทรไปหาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถ้าเขาเลื่อนนะคะให้เรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องไปตกใจนะคะก็นัดใหม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปคิดแทนไม่ต้องไปคิดเผื่อนะคะ ซึ่งลำดับของการเลือกสถานที่นัดนะคะก็จะมีทั้งหมดนะคะอาจจะเป็นที่บริษัทสำนักงานใหญ่นะคะหรือว่าสาขาที่สะดวกของทั้งสองฝ่ายค่ะ หรืออาจจะเป็นที่ เอฟ วัน ที่ Center นะคะตามตารางนะคะกรณีที่ไม่ได้ผ่านการสปอนเซอร์มาก่อนเนี่ย เราจะต้องเคลียร์ก็คือด้วยการเชิญ Business Coach นะคะเราเข้ามาเคลียร์ความคิดเบื้องต้นจะได้ทราบว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราจะได้ทราบแล้วก็ก่อนที่จะนำเขาเข้าห้องประชุมนะคะ หรือว่าเป็นร้านอาหารร้านกาแฟฟาสต์ฟู้ดนะคะหรือว่าจะเป็นบ้านเขาหรือว่าบ้านเราก็ได้นะคะ ซึ่ง ลำดับการเลือกสถานที่ของการนัดเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะคะให้เราเลือกที่อยู่เฮาหรือว่าสาขาที่สะดวกของทั้งสองฝ่ายเนี่ย อันนี้ให้เราเลือกเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะถ้ามันเป็นไปได้นะคะ อันดับที่สองก็เป็นเรื่องห้องห้องระบบของเรานะคะก็คือ เอฟ วัน ที่ Center นะคะตามตารางนะคะ หรือว่าเป็นร้านอาหารดีๆหรือว่าร้านกาแฟนะคะข้อที่สี่ก็คือบ้านเราบ้านเขาเนี่ยก็คือเป็นลำดับสุดท้ายเลยนะคะที่จะเลือกอันนั้นนะคะ สรุปก็คือเป็นเรื่องของสถานที่ส่วนตัวเนี่ยก็จะเหมาะสมกับการคุยธุรกิจนะคะ ก็เหมือนที่บอกไปนะคะว่าถ้าเรามีการนัดหมาย confirm นัด ก็นำเสนอนะคะก็คือ หนึ่งถึงสอง วันก่อนวันนัดเนี่ยจะต้องโทร confirm ก่อนนะคะว่าพรุ่งนี้เจอกันนะตอนกี่โมงกี่โมงนะคะวันนัดก็ต้อง วันนัดก่อนจะไปพบอะค่ะก็ต้อง confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ อ่าเราจะต้องเป็นคนกำหนดนัดครั้งต่อไปด้วยตัวเราเองนะคะ นัดเราเนี่ยไม่สำคัญทันทีถ้าเราตอบว่าเอาไว้วันหลังว่างๆเราค่อยโทรไปใหม่นะอันนี้คือนัดเรามันจะไม่สำคัญนะคะเราต้องใช้หลักการให้มีความสำคัญแล้วก็ระบุวันนัดใหม่เข้าไปทันทีค่ะ แต่ถ้าเขาปฏิเสธเรา สามถึงสี่ ครั้งจากการชวนนะคะก็เราก็ต้องบอกเขานะคะให้เขารู้ว่านัดเราเนี่ยมันสำคัญนะ พอเข้าใจหรือยังคะว่าในเรื่องของการนัดหมายนะคะ มันก็ สรุปเรื่องการนัดหมายนะคะ มันเป็นเรื่องของการนัดหมายเนี่ยเป็นเรื่องของปริมาณ นัดมากปริมาณมาก มันเป็นเรื่องของตัวเลขนะคะ เราก็จะมีโอกาสมากนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวที่เราจะนัดนะคะ นัดได้ไม่ได้เหมือนที่บอกนะคะ การนัดเป็นเรื่องของตัวเลขค่ะ เราต้องทำให้มากพอนะคะ โอกาสก็จะมีมากตามค่ะ แล้วก็การชวนคนนะคะ มันเป็นเรื่องของโมเมนตัมค่ะ ชวนติดแล้วนะคะ เราอย่าเพิ่ง หยุดชวนหรือว่าตกหลุมพรางนะคะ เมื่อเราหยุดเนี่ย เราจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย อย่าไปตกหลุมพรางนะคะ เราต้องชวนคนน่ะจนกว่าเราจะมีรายได้เนี่ย สามแสนบาทต่อเดือนนะคะ การที่สำคัญอย่าลืมว่าการนัดนะคะ ไม่ใช่เป็นการเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ใช้เวลานัดนานเกินไปเนี่ย ให้เราสังเกตว่า เอ๊ะ เรากำลังจะเล่าเรื่องราวให้เขาฟังหรือเปล่านะคะ หรือว่าเรานัดไปก่อนเนี่ย ถ้าเขาติดหรือเขาก็จะเลื่อนเองนะคะ แบบเออไม่สะดวก ก็ถ้าเขาเลื่อนเราก็นัดใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็การตอบข้อกังวลสงสัยระหว่างการนัดนะคะ ควรเน้นไปที่การนัดค่ะ เราอย่าเพิ่งไปตอบข้อกังวลสงสัยเยอะนะคะ ให้เรานัดไปเจอเขาแล้วเราค่อยไปคุยกันค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของการได้นัดนะคะ ก็คือ ผลลัพธ์ของการนัดหมายนะคะ ก็คือ เราได้นัดนะคะ คือเราทำให้มากพอค่ะ โอกาสเราก็จะมีมากนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแบ่งปันเรื่องการนัดหมายนะคะ การบ้าน